ขยะเปียก แต่ก่อนเป็นไงครับท่านกำนัน มันบ่มาก มันบ่เป็นหมากเนาะ
เอามาใส่ต้นพร้าวมันงาม
ใส่ต้นพร้าวมันงามเลย ฝังไปแบบนี้เนาะ ครับ ฝังไปแบบนี้แล้วก็
กระจายไป
ยกขึ้น
ถ้าพอแล้วก็เอาย้ายไปต้นไม้
ต้นใหม่มากเลย เป็นลูกเนาะ โอเค นี่คือผลพลอยได้จากขยะเปียกครับยอดเยี่ยม ท่านกำนันอำมาลาโกพล ขยะเปียก แต่ก่อนเป็นไงครับท่านกำนัน มันบ่มาก มันบ่เป็นหมากเนาะ
เอามาใส่ต้นพร้าวมันงาม
ใส่ต้นพร้าวมันงามเลย ฝังไปแบบนี้เนาะ ครับ ฝังไปแบบนี้แล้วก็
กระจายไป
ยกขึ้น
ถ้าพอแล้วก็เอาย้ายไปต้นไม้
ต้นใหม่มากเลย เป็นลูกเนาะ โอเค นี่คือผลพลอยได้จากขยะเปียกครับยอดเยี่ยม ท่านกำนันอำมาลาโกพล ขยะเปียก แต่ก่อนเป็นไงครับท่านกำนัน มันบ่มาก มันบ่เป็นหมากเนาะ
เอามาใส่ต้นพร้าวมันงาม
ใส่ต้นพร้าวมันงามเลย ฝังไปแบบนี้เนาะ ครับ ฝังไปแบบนี้แล้วก็
กระจายไป
ยกขึ้น
ถ้าพอแล้วก็เอาย้ายไปต้นไม้
ต้นใหม่มากเลย เป็นลูกเนาะ โอเค นี่คือผลพลอยได้จากขยะเปียกครับยอดเยี่ยม ท่านกำนันอำมาลาโกพล ขยะเปียก แต่ก่อนเป็นไงครับท่านกำนัน มันบ่มาก มันบ่เป็นหมากเนาะ
เอามาใส่ต้นพร้าวมันงาม
ใส่ต้นพร้าวมันงามเลย ฝังไปแบบนี้เนาะ ครับ ฝังไปแบบนี้แล้วก็
กระจายไป
ยกขึ้น
ถ้าพอแล้วก็เอาย้ายไปต้นไม้
ต้นใหม่มากเลย เป็นลูกเนาะ โอเค นี่คือผลพลอยได้จากขยะเปียกครับยอดเยี่ยม ท่านกำนันอำมาลาโกพล